เดี๋ยวใช้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ eleanor แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้ใช้แปรงฟองน้ำนะคะทุกคน แปรงที่มันเป็นหัวแบบนี้ ให้ความตึบมากกว่าค่ะทุกคน แล้วก็ค่อยๆแบบค่อยๆตัดค่อยๆตบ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 แบบนี้ tap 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 ไปเลยค่ะทุกคน โอ้ทุกคนอยากจะเล่ามาก คือเขาไปดูดวงมาใช่ไหม เขาทักให้เอาฟันออกอากาศแรงมาก เพราะว่าเขาก็บอกข้อเสียมาใช่ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไรแบบมันมีตรงนี้ขั้นกลางมันจะไม่ดีนั่นนี่นั่นนี่ใช่ไหมทุกคน มันก็เรื่องงานมันไม่ได้ไม่ดีไง เราก็เลยแบบกันเอาเรื่องงานไว้ก่อนแล้วกันเรื่องถ้ามันไม่ได้มีผลต่อเรื่องงาน เราก็จะยังเก็บไว้อยู่ ทักแบบตรงๆตรงๆแล้วเรื่องที่ทักในอนาคตก็คือเกิดขึ้นเกือบจะหมดแล้วว่าทุกคน เราก็ไปกบรอยกันก่อนนะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ก็จะมีความเป็นรอยขนแปรงนิดนึงนะ
นี่ก็จะปิดได้ประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น finish look ที่ได้นะคะทุกคน
ก็จะได้ประมาณนี้เลยแล้วก็รวบผมนะคะ แล้วก็
เอาแบบปอยออกมานิดนึงนะคะทุกคนแล้วก็ไปเปลี่ยน